สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มเมื่อกี้ไปร้านขนมโบราณมาหนูยิ้มได้อะไรหนูยิ้มเล่นให้ดูหน่อยค่ะอันนี้เล่นยังไงเอ่ย หนูให้แย้มเล่นดู
แม่
อู้
อยากเล่น
ได้ค่ะได้ค่ะเล่นยังไงนะ
เดี๋ยวขุดให้มันลงไป
เล่นยังไงนะ อ๋อมันเป็นมีดดาบไฟฟ้าใช่ไหมปืนเลเซอร์ของอะไร Star Wars ใช่ไหม ทำยังไงหนึ่งสองสามว้ามายากลได้ด้วย <laughs> แล้วอีกอันหนึ่งล่ะอีกอันหนึ่งทำยังไงเอาไปไว้ทำอะไรคะอีกอันหนึ่ง
หมุนหมุนค่ะ เอาไว้ขี่จักรยานแล้วก็เอาก็หมุนเอา
อ๋อ
หมุนมันก็ทำปิ้ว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  ปิ้วแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อทำยังไงนะ
แบบนี้แบบนี้ปิ้วปิ้ว
เป่าเป่าให้ดูหน่อย อืม ดีไหมดีหมุนไหมเป่าไหมมันหมุนไหมอันนี้เราหมุนมันหมุนไหม